The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามความเคลื่อนไหวทางฝั่งของประเทศอิหร่านกันบ้างค่ะล่าสุดนะคะอิหร่านก็มีการเปิดปฏิบัติการเอาคืนค่ะทำการจับเรือบรรทุกสหรัฐแล้วก็ยึดน้ำมันเนี่ยเกลี้ยงลำเลยซึ่งมูลค่าก็หลายสิบล้านดอลลาร์แถมยังพบไฮโดรคาร์บอนด้วยค่ะจากเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวอัลมายาดีนมีการรายงานค่ะถึงพลจัตวายายาซารีโฆษกของกองทัพเยเมนออกมาประกาศค่ะถึงปฏิบัติการโจมตีเรือรบสหรัฐ2ลำในทะเลแดงเพื่อทำการสนับสนุนประชาชนในกาซาและก็เป็นการตอบโต้การรุกรานของวอชิงตันที่มีต่อเยเมนด้วยโดยโฆษกของเยเมนค่ะออกมาเปิดเผยการโจมตีมีการใช้ขีปนาวุธแล้วก็โดรนอีกทั้งยังมีการเน้นย้ำว่าพวกเขาค่ะจะไม่ยอมอ่อนข้อสำหรับกองทัพเยเมนเองก็จะไม่ลังเลที่จะขยายขอบเขตการยิงเพื่อตอบสนองค่ะต่อข้อเรียกร้องของชาวเยเมนและประชาชาติอิสลามอีกทั้งค่ะยังครอบคลุมไปถึงการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ด้วยซึ่งขณะนี้ค่ะก็ยังคงตกอยู่ภายใต้การรุกรานและก็การปิดล้อมของอิสราเอลซารีมีการเน้นย้ำว่าปฏิบัติการของเยเมนจะไม่ยุติลงจนกว่าการรุกรานฉนวนกาซาจะยุติและการปิดล้อมชาวปาเลสไตน์จะถูกยกเลิกอย่างแท้จริงทั้งนี้ค่ะเว็บไซต์ท็อปวอลมีการออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ในทะเลแดงล่าสุดซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันว่าสถานีโทรทัศน์ภาษาอาหรับอัลอาจาซีรามีการรายงานว่าปัจจุบันเรืออเมริกันลำหนึ่งค่ะซึ่งก็แล่นอยู่ในพื้นที่ช่องแคบบับแอลมันดับถูกโจมตีโดยขบวนการอัลซาอัลเลาะหรือว่าฮูทีของเยเมนมีการรายงานรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะเกี่ยวกับการโจมตีบนเรือลำดังกล่าวแต่ก็ยังไม่ได้มีการระบุชื่อของเรือที่ถูกโจมตีขณะเดียวกันสำนักงานปฏิบัติการการค้าทางทะเลแห่งสหราชอาณาจักรหรือว่า UKMTO ของกองทัพเรือของประเทศค่ะมีการรายงานก่อนหน้านี้ว่ามีการโจมตีเรือลำหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของท่าเรือเอเดนในเยเมนเห็นระเบิดค่ะเกิดขึ้นใกล้กับเรือบรรทุกสินค้าของบริษัทอเมริกันแห่งหนึ่งซึ่งข้อมูลนี้ค่ะได้รับมาจากแหล่งข่าวรายหนึ่งในอังกฤษสำหรับขบวนการอัลซาอัลเลาะห์ค่ะเริ่มโจมตีเรือของอเมริกาและอังกฤษหลังจากที่สหรัฐแล้วก็อังกฤษนั้นทำการเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารต่อกลุ่มฮูตีซึ่งกองทัพอเมริกันและอังกฤษค่ะได้ทำการโจมตีเป้าหมายในเยเมนหลังจากนั้นกลุ่มฮูตีค่ะก็มีการออกมาประกาศเตือนว่าเรือทุกลำของรัฐเหล่านี้ที่จะเดินทางในทะเลแดงและน่านน้ำใกล้เคียงจะถูกโจมตีทันทีสำหรับปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐและสหราชอาณาจักรก็ทำเพื่อที่จะต่อต้านกลุ่มฮูตี เป็นปฏิบัติการที่เริ่มต้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเพื่อความปลอดภัยของการขนส่งพลเรือนในทะเลแดงแต่ในความเป็นจริงแล้วปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะก็สร้างความเสี่ยงเพิ่มเติมสำหรับการขนส่งโดยไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ตามที่ต้องการแต่กลับก่อให้เกิดการบานปลายเพิ่มเติมในภูมิภาคทำให้ยิ่งไม่สงบไปมากกว่าเดิมก่อนหน้านี้ค่ะกลุ่มฮูตีเองก็ได้มีการออกมาโจมตีเรือของอิสราเอลเท่านั้นทั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการส่งสัญญาณความสามัคคีกับกลุ่มของขบวนการฮามาสกับปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซานอกจากนี้ในวันเดียวกันทัพวอค่ะมีการออกมาเปิดเผยเหตุการณ์การจับกุมเรือด้วยว่าสื่อของอิหร่านมีการรายงานทหารเรืออิหร่านได้ทำการจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันของสหรัฐตามหมายจับที่ออกโดยศาลอิหร่านเตหะรานรายงานว่าการกระทำดังกล่าวค่ะเป็นมาตรการในการตอบโต้สหรัฐเนื่องจากว่าทางการอเมริกันค่ะเคยมีการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรที่ขัดขวางการนำเข้ายาเข้าสู่อิหร่านสื่อมวลชนของอิหร่านมีการระบุด้วยว่าพลเมืองชาวอิหร่านที่ต้องการรักษาฉุกเฉินได้ทำการยื่นฟ้องดำเนินคดีแบบกลุ่มต่อสหรัฐในองค์กรระหว่างประเทศของศาลอิหร่านจากสถานการณ์นี้ก็เกิดมาจากการนำเข้ายาทางทะเลไปยังอิหร่านนั้นถูกปิดกั้นอย่างมีนัยสำคัญซึ่งส่งผลให้มีการยึดเรือบรรทุกน้ำมันมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์เรากำลังพูดถึงเรือบรรทุกน้ำมัน Advantage Sweet ซึ่งถูกจับในน่านน้ำอ่าวเปอร์เซียมีสินค้าไฮโดรคาร์บอนอยู่บนเรือบรรทุกน้ำมันตามที่ฝ่ายอิหร่านมีการระบุออกมาค่ะว่าน้ำมันจากเรือบรรทุกลำนี้จะถูกยึดทั้งหมดและจากข้อมูลเพิ่มเติมค่ะก่อนหน้านี้พบว่าสื่อต่างประเทศมีการออกมารายงานว่าอิหร่านจะได้รับยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงมากพอที่จะสร้างระบบนิวเคลียร์ได้ภายใน 1-2 สัปดาห์อิหร่านส่งกองเรือรบอีก 4 ลำขึง 4 สมรภูมิทะเลแล้วเผชิญหน้า IDF รัวจรวดฐานทัพถึงเลบานอนหากเตหะรานชักใยฮิซบุลลอฮ์จากที่มีการรายงานค่ะถึงกองทัพฮูทีมีการออกมาประกาศว่าเรือสินค้าชื่อว่า MV Confidence ฝ่าฝืนคำเตือนห้ามเดินเรือผ่านจึงทำการโจมตีขีปนาวุธหลายลูกค่ะเข้าใส่ส่งผลทำให้เกิดเพลิงไหม้ร้ายแรงเรือก็ลอยไปน้ำก็เริ่มที่จะรั่วเข้าสู่ตัวเรือทำให้เรือเริ่มที่จะเอียงค่ะแล้วก็จมลงในทะเลบางส่วนขณะที่ในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีการรายงานออกมาระบุว่ากองทัพอิหร่านค่ะได้ทำการยึดเรือบรรทุกน้ำมันของนักเลงโลกลำหนึ่งที่มีการบรรทุกน้ำมันมูลค่ากว่า 50 ล้านดอลลาร์ขณะที่ในวันที่ 7 มีนาคมค่ะเว็บไซต์ท็อปวอลก็มีการออกมาเปิดเผยถึงท่าทีของกองทัพอิหร่านถึงการเตรียมศึกครั้งใหญ่ในน่านน้ำว่าผู้บัญชาการกองทัพเรืออิหร่านพลตรีซารามอิรานีมีการแถลงเรืออิหร่านจำนวน 4 ลำถูกส่งไปพร้อมกันในน่านน้ำสากลเพื่อให้แน่ใจค่ะว่าจะได้รับการคุ้มครองผลประโยชน์ของประเทศในพื้นที่ทางทะเลกองทัพเรืออิหร่านค่ะมีส่วนร่วมในภารกิจต่างๆในน่านน้ำสากลเพื่อติดตามปัญหาด้านความปลอดภัยและก็การคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในมหาสมุทรโลกว่า เป็นงานหลักของกองเรืออิหร่าน นอกจากนี้ค่ะพลเรือตรีอิรานียังมีการตั้งข้อสังเกตอีกว่าการมีอยู่ของสาธารณรัฐอิสลามในน่านน้ำสากลจะช่วยรับประกันความปลอดภัยในการเดินเรือสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศและพัฒนาการทูตด้านกลาโหม ก่อนหน้านี้ค่ะอายาตอลเลาะห์อาลีคัมเบเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็ยังมีการออกมาเน้นย้ำถึงการมีส่วนร่วมที่สำคัญของกองทัพเรือของประเทศในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของอิหร่านนี่อาจจะหมายถึงการสร้างความมั่นใจในการเคลื่อนย้ายเรือบรรทุกน้ำมันและก็เรือบรรทุกสินค้าของอิหร่าน อิหร่านนั้นค่ะให้ความสนใจเป็นพิเศษต่อการพัฒนาศักยภาพทางเรือของประเทศซึ่งจริงๆแล้วอิหร่านก็มีกองทัพเรือ2แห่งได้แก่กองทัพเรือซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพของประเทศและกองทัพเรือของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านหรือว่า IRGC ปฏิบัติงานบางอย่างค่ะภายในกรอบกิจกรรมของโครงสร้างทางทหารนี้กองทัพเรืออิหร่านประกอบด้วยคำสั่ง 4 ประการที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงทางทะเลในทะเลแคสเปียนอ่าวเปอร์เซียอ่าวโอมานและช่องแคบเฮอร์มุชนอกจากนี้ในวันเดียวกันทัพวอค่ะยังออกมาเปิดเผยถึงเหตุการณ์ในเลบานอนจากการตอบโต้ของกองทัพอิสราเอลว่าหน่วยข่าวของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือว่า IDF รายงานปัจจุบันเป้าหมายของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์หลายแห่งทางตอนใต้ของเลบานอนถูกโจมตีโดยกองทัพอากาศอิสราเอลตามรายงานของกองทัพอิสราเอลค่ะเครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการโจมตีฐานทัพทหาร2แห่งในพื้นที่ไอตารุตและไอตาอัลซาบมีการกล่าวหาว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ถูกใช้โดยขบวนการชีอะห์หัวรุนแรงฮิซบุลเลาะห์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในฝ่ายตรงข้ามของรัฐยิวมายาวนาน ทางการอิสราเอลค่ะมองว่ากลุ่มฮิซบุลเลาะห์เป็นตัวแทนของอิหร่านซึ่งก็เป็นศัตรูสำคัญของรัฐยิวในตะวันออกกลางในเวลาเดียวกันค่ะกองทัพอิสราเอลก็ยังคงงดเว้นปฏิบัติการทางทหารโดยตรงในจังหวัดทางตอนใต้ของเลบานอนรวมทั้งเนื่องจากว่ามีความกลัวค่ะว่าจะถูกโจมตีจากอิหร่านด้านสำนักข่าว IDF ค่ะก็มีการระบุว่าการโจมตีเป้าหมายของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์เกิดขึ้นเพื่อทำการตอบสนองค่ะต่อการยิงจรวดในเขตชานเมืองรอชฮานิคราและยายาราทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลโดยถูกกล่าวหาค่ะว่าขีปนาวุธเหล่านี้ถูกยิงโดยกลุ่มฮิซบุลเลาะห์จากดินแดนของเลบานอนเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าเลบานอนเป็นรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยและทำการโจมตีทางอากาศใส่อิสราเอลซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวแต่อิสราเอลค่ะก็ยังยอมให้ตัวเองถูกกระทำเช่นนี้มานานแล้วทั้งที่ก็มีความเกี่ยวข้องกับเลบานอนและก็ซีเรีย